ทำให้สุขภาพเราเนี่ย เอ่อ แข็งแรง แล้วก็มีความสุขที่ได้ดื่มกาแฟแม่มดเนี่ย
ค่ะ
แม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้านี่ผม ผมถวายไปนี่ท่านยังแบบขอนิม ขอนิมนต์เรากลับวัดด้วยนะครับ
ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ
ครับ
เอ่อ ที่อาจารย์ได้เคยนะคะ มี เอ่อ โรคประจำตัว เอ่อ ที่ว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองอะค่ะ อาจารย์ได้ดื่มใช้เวลาประมาณเท่าไรคะ?
อันนี้ก็ตั้งแต่ดื่มมานี่เป็นเวลาสองปีแล้วนะครับ
โอ้ สุดยอดเลย
ดื่มมาตลอดเลยทุกวันเลยนะครับ วันละสองซอง
ค่ะ แล้วอาการเป็นยังไงบ้างคะ?
ก็รู้สึกแข็งแรงขึ้น
อืม
แข็งแรงกว่าปกติตอนยังไม่เป็นนะครับ ตั้งแต่ดื่มกาแฟแม่มดมาครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้อาการ อ่า ของอา อาจารย์นี่ ส ระดับเซลล์มะเร็งเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่
เซลล์มะเร็งตอนนี้จาก เอ่อ ตอนนั้นตอนทำ ที ซี สแกนนี่เขาบอกประมาณก้อนมันใหญ่ประมาณ เก้า เก้าเซนครึ่งเกือบสิบเซนนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนเนี่ยไปทำ ที ซี สแกนก็บอกก็เหลือประมาณเซนกว่าๆมันลดลงเหลือเซ้นกว่าๆ
โอ ดีใจกับอาจารย์ด้วยนะคะที่ เอ่อ ได้ดื่มผลิตภัณฑ์แม่มด แล้วทำให้มีผลลัพธ์และอาการของอาจารย์ที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองดีขึ้นตามลำดับเลยนะคะ ก็อาจารย์จะ อยากจะฝากอะไร เอ่อ ไว้เป็นวิทยาทานในคลิปนี้บ้างคะ?
ก็จริงๆแล้ว กาแฟแม่มดเนี่ยมันก็ทำให้ผมเนี่ยมีความสดชื่น
ค่ะ
นะ ผมตื่นมาเนี่ยไม่ต้องได้ทานเลยนะ พอแค่เปิดซองออกมาชงน้ำได้กลิ่นน่ะ มันก็แฮปปี้แล้วอะครับ
ค่ะ ๆสุดยอดเลยค่ะ
แบบมีความสุขอะยังไม่ได้ดื่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแนะนำให้ท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับ
ค่ะ
ลองหาซื้อผลิตภัณฑ์แม่มด ลองชิมดูสักหนึ่งซองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเป็นอย่างที่ผมพูดจริงๆไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะก็กราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์แม่มดออนไลน์
ขอบคุณมาก
และทำให้ เอ่อ อ่า อาการที่อาจารย์เคยเป็นมะเร็งนะคะ แล้วก็ เอ่อ ดีขึ้นตามลำดับนะคะ ก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งเลย แล้วก็เป็นสะพานบุญนะคะให้กับ เอ่อ สังคมทั่วโลกเลย